วันนี้น้องมดก็แวะมาหาซื้อตะกร้ารังไข่ให้น้องไก่กันอีกแล้วรังไข่ที่น้องมดมาซื้อก่อนหน้านี้นะคะ
เป็น
น้องไก่ชอบกันมากๆเลยพอดีว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
มีคุณลุงนะคะ ขอตะกร้ารังไข่น้องมดไปสองใบค่ะน้องมดก็เลยมาหาซื้อที่นี่นะคะจัดสรรตะกร้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านน้องมดเลยค่ะ
เพิ่ม อยู่คะ
อยู่หมู่บ้านท่าเคยนะคะ หรือใครมาไม่ถูกนะคะ ก็มาทางวัดท่าเคยได้ค่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยฝีมือของคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคนในชุมชนนะน้องมดก็แวะมาอุดหนุนตลอดเลยค่ะ
ค่ะ เป็น คะ
แล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ถามพิกัดน้องมดเยอะมากมีตะกร้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
มีตะ
วันนี้น้องมดก็จัดรังไข่ไปเพิ่มอีกสองใบซื้อตะกร้าเก็บไข่ไก่กลับไปด้วยค่ะ
แล้วก็ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ ฝนตกเกือบทั้งวันเลยค่ะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ก็แวะกินข้าวกันสักหน่อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อค่ะแป๊บเดียวนะคะ
อิ่ม
ก็ถึงร้านแล้ว ก่อนหน้านี้ก็แวะไปอุดหนุนรังไข่สามสิบกว่าใบนะชอบมากค่ะรังไข่ใหญ่นะคะ
ค่ะ คะ
น้องไก่เข้าไปไข่ได้อย่างสบายใจพี่จีก็วิ่งลุยฝนมาเลยนะคะ
พี่เลย
และพี่จีบอกว่าช่วงนี้โดนฝนบ่อยมากเลยนะคะ ได้เวลาสระผมกันน้องมดก็อาสาสระผมให้พี่จีเลยนะคะพี่จีดูแลน้องมดตลอดเลยผมพี่จีหนามากๆค่ะ
กันแล้ว ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะพี่จีทำสีผมโดนความร้อนตอนนี้ก็คือหันมาดูแลเส้นผมนะคะน้องมดก็จะหมักด้วยเคราตินนมแพะค่ะ
ตอน
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีผมพี่จีก็คือสวยนุ่มรื่นตรงเลยค่ะ
ผมที
แล้วก็ไปเป่าแห้งกันใช้แค่ไดร์เป่าแห้งอย่างเดียวนะคะ
สักหน่อย
ผมพี่จีก็คือสวยแบบนี้เลยค่ะเงางามสุดๆเลยค่ะ